สวัสดีค่ะ รายการอยู่บ้าน EP 2 นะคะ EP นี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Zoning กับการวาง Program ระหว่างเรากับแฟนนะคะ จะมาคุยกันว่าจะใส่อะไรลงไปในบ้านของเราบ้างค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราเริ่มปรึกษากับแฟนค่ะนั่งพูดคุยแล้วก็คอมขึ้นมาเปิดเลยค่ะว่า list มาเลยว่าเราจะมีกี่อย่างในบ้านบ้างนะคะ ก็ได้มาประมาณ 10 11 ข้อนะคะ โดยประมาณ ที่เราอยากมีหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วน co-working space ของบ้านที่เป็นเหมือนแบบ multi function อยู่ตรงกลางบ้านเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆ อยู่ในบ้านของเรานะคะ ตามภาพซ้ายเลย แล้วก็ต่อมานะคะ ภาพที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ dining ที่เป็นเหมือนแบบ semi outdoor นะคะ ที่อาจจะต่อกับครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถนั่งกินข้าวได้นอกบ้านกึ่งนอกบ้านนิดหน่อย แล้วก็ภาพที่3นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบห้องนั่งเล่นที่แบบเป็น double volume นะคะ ที่มองไปเห็นชั้น2ได้นะคะ แล้วก็ตามภาพสุดท้ายนะคะ ขวามือที่อยากจะให้มีก็จะเป็นเหมือนแบบ show kitchen ที่เป็นครัวเล็กๆ ที่เอาไว้โชว์ไว้อุ่นอาหาร แล้วก็นั่งทานอาหารกันได้แบบรีบๆนะคะ เผื่อแบบกินกัน2คนแบบง่ายๆเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้มีไปด้วย ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ที่อยากจะให้มีอยู่ในห้องส่วนตัวของเรากับแฟนนะคะ ได้ไว้เก็บของเสื้อผ้าที่ใช้สำหรับ2คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำที่อยู่ในห้องน้ำส่วนตัวของเราค่ะ ที่สามารถมองไปเห็นวิวด้านข้างๆได้นะคะ ภาพที่3นะคะจะเป็นเหมือนสวนหินสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่คิดแล้วว่ามันน่าจะดูแลง่ายดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ อยากจะมาไว้เป็นจุดหนึ่งในบ้านเราค่ะ แล้วก็บันไดนะคะที่ตอนนี้ยังหน้าตายังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหนแต่ว่ามันอาจจะเป็นสวนหินที่อยู่ใต้บันไดประมาณนี้ได้ด้วย แล้วก็โชว์หน้าตาบันไดสวยๆแบบนี้ไปด้วยอะค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ศึกษารอบๆบ้านมาแล้วนะคะ ก็พอจะรู้แล้วว่าอ๋อเรามีทางเข้าเนี่ยประมาณ 6 เมตรนะคะสำหรับโหลดการขนส่งในการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ศึกษาพื้นที่รอบๆมาแล้วว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยเส้นป่านะคะจะเป็นพื้นที่ของคุณพ่อคุณแม่เราทั้งหมดนะคะ แต่ว่าส่วนที่เราจะสร้างจริงเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเท่านั้นเองนะคะ ที่เราจะทำการก่อสร้างกันตรงนั้นกับแฟนนะคะ โดยการสร้างบ้านนะคะ เราก็จะต้องรู้ว่าตรงไหนเป็นทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกนะคะ ตามเส้นสีแดงตามลูกศรนี้นะคะ ก็จะเป็นทิศตะวันออกมาหาทิศตะวันตกค่ะ โดยประเทศไทยของเราเนี่ยส่วนที่ร้อนที่สุดก็จะเป็นช่วงทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็คือมุมขวาบนตามรูปนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ร้อนที่สุดเลยค่ะ ทีนี้เรามาลองวาด bubble diagram กันนะคะ เป็นวงกลมเล็กๆ ใหญ่ๆ ตามขนาดห้องที่เราอยากจะได้ อย่างเช่นว่าเราอยากได้ห้องนั่งเล่นใหญ่หน่อย แล้วก็จะเป็นวงกลมใหญ่หน่อย ห้องนอนเล็กหน่อยก็จะเป็นห้องนอนเล็กหน่อยโดยประมาณค่ะ ตามภาพนี้เลย โดยการที่เราวางนะคะ เป็นการวางแบบคละตำแหน่งไปก่อน โดยที่เรายังไม่รู้นะคะ ว่าห้องไหนจะเชื่อมต่อกับอะไรค่ะ วางไปก่อนคร่าวๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะมาโยงเอานะคะ ว่าเราอยากจะเข้าไป บ้านเนี่ยเราจะเจอห้องกับอะไรก่อน แล้วจ่ายไปห้องไหนต่อไปค่ะ โดยที่สีน้ำเงินเข้มนะคะ จะเป็นส่วนที่เราใช้งานบ่อย เข้าใช้บ่อย แล้วก็ส่วนสีฟ้าอ่อนนะคะ จะเป็นส่วนที่เราใช้ความถี่เนี่ยน้อยลงมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลูกศรยังบอกได้อีกนะคะ ว่าห้องไหนสามารถไปสู่ห้องไหนได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็วางตำแหน่งของบันไดนะคะ ที่ชั้น1เลยค่ะว่าอยากจะวางตรงไหน แล้วก็อยากจะให้ไปเจอตรงไหนของชั้นที่2นะคะ แล้วก็ทำ Bubble Diagram ของชั้นที่2รอได้เลยค่ะ ตามรูปแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็โยงลูกศรตามเหมือนชั้นที่1ได้เลยค่ะ แต่อันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็น Bubble Diagram ที่ไม่ได้สมบูรณ์นะคะ อันที่จริงอาจารย์เคยสอนมาเนี่ย มันจะมี detail มีสัญลักษณ์ต่างๆของลูกศร มีหลายประเภทเลยค่ะ ให้ดู ยังไงเพื่อนๆ ถ้าอยากศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่ Google หรือไม่ก็ Pinterest นะคะ มันจะขึ้นบอกเลยค่ะว่า Bubble Diagram มันจะหน้าตาประมาณไหน สัญลักษณ์ประมาณไหนค่ะ แต่ว่าอันนี้ที่เอามาดูเนี่ยก็คือเป็น Bubble Diagram คร่าวๆนะคะ ที่เราพอจะใช้งานเข้าใจกับแฟนคร่าวๆ ประมาณนี้ก็โอเคน่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาวางโซนในบ้านนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ลูกศรสีแดงเนี่ยก็จะเป็นส่วนทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก แล้วก็ส่วนที่ร้อนที่สุดก็จะเป็นช่วงทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็เลยวาดเป็นกรอบสีแดงไว้ว่าน่าจะเป็นส่วนที่เป็น service ของในบ้าน อย่างเช่นห้องน้ำหรือครัวนะคะ
แล้วเราก็จะเอาพวกห้องนั่งเล่นหรือว่าส่วน co-working space เนี่ยมาไว้ฝั่งทิศตะวันออกแทนนะคะ เพื่อให้พวกโซน back of house เนี่ยบล็อกความร้อนอีกทีหนึ่งค่ะ ก็เลยจะลองวางคร่าวๆนะคะ โดยให้ฝั่งซักล้างเนี่ยจะอยู่ขวาบนสุดเลยค่ะ เพราะเป็นส่วนที่ร้อนสุดนะคะ โดนแดดได้ แล้วก็วางห้องน้ำ แล้วก็วางสวนหิน วาง dining area นะคะ ไว้ แล้วก็ตามด้วยห้องครัวค่ะ ทีนี้เราก็พอจะเห็นภาพรวมคร่าวๆนะคะของบ้านมากขึ้นนะคะ จากที่เราได้เสร็จปีกขวาไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาดูฝั่งปีกซ้ายที่เหลือกันว่าเราจะเข้ามาแล้วจะเจอกับอะไรนะคะ และจากครั้งล่าสุดของ Bubble Diagram นะคะ ที่อยากจะให้เข้ามาเนี่ยแล้วจะเจอกับ Living Area เป็นส่วนแรก ก็เลยจะเอา Living Area เนี่ยไว้ซ้ายล่างสุดนะคะ แล้วก็ตามด้วย Multi Function แล้วก็ตามด้วย Bedroom 1 ค่ะ นี่ก็จะเป็น Bubble Diagram ที่ผสมกับ Zoning ไปด้วยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราจะเอา living room ให้เป็นแบบ double volume นะคะ พอทีนี้ชั้น2เนี่ยเราก็เลยจะต้องทำให้ชั้น 2 ของโซน living room เนี่ยทะลุขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของซ้ายล่างนะคะ ที่จะให้เป็น void ค่ะ แล้วก็จะวาง master bedroom นะคะ ที่เป็นห้องนอนหลักเนี่ยไว้ซ้ายบนนะคะ แล้วก็เอา walk-in closet ตู้เสื้อผ้าไปไว้ฝั่งที่โดนแดดนะคะ เพื่อจะได้บล็อกความร้อนไว้ไม่ให้เข้ามาในห้องนอนนะคะ แล้วก็เหมือนชั้น1นะคะ วางห้องน้ำมาไว้ถัดออกมาจาก walk-in closet ที่เป็นส่วนร้อนนะคะ
และห้องรับแขก2ที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปใช้งานค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการวาง Program กับ Zoning ของเรากับแฟนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม EP หน้าจะมาพูดเรื่อง Mood and Tone ที่จะใช้ในบ้านนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ